นะถ้าเราลองมานะลองมาไล่ดูหน่อยนะครับว่านะมีนะมีพิมพ์และมีเนื้ออะไรกันบ้างเนี่ยโอ้โหนะเยอะทีเดียวนะครับนะก็มีนะนำเลิกนะนำเลิกเกสรหน้าทองคำตะกรุดทองคำเก้าดอก โค้ดทองคำ
ใช่ครับ
นะ
รุ่นนี้ใช้โค้ดทองคำ
พิมพ์จัมโบ้สิบเก้าองค์โค้ดนำเลิกบวกหมายเลข
ใช่
คือพระทุกองค์มีหมายเลขหมด
มีหมายเลขทุกองค์ครับ ทุกรายการมีหมายเลข แม้แต่องค์จิ๋วบิ๊กจิ๋วก็มีหมายเลขครับ
อ่ะตะกรุดทองคำนี้เป็นตะกรุดลักษณะยังไงฮะเฮียกู้
ตะกรุดที่ตอกใต้แขนหลวงพ่อแบบที่ตอกไว้ใต้แขน
นะแล้วเราจะฝังไว้นะ
อ่าฝังไว้แบบนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยแบบนี้แบบนี้
นะ ครับ
นี่จะฝังไว้
นะเราจะฝังไว้ด้านล่างนะ
อ่าอ่าอ่า
ด้านล่างขององค์พระ
ครับครับ
นะครับ เราไม่ได้ฝังข้างหลังนะ
ไม่ได้ฝัง
แล้วแล้วโค้ดกับเลข
โค้ดจะจะจะอยู่ข้างใต้นี่ฮะ
อ๋อโค้ดกับเลขจะอยู่ใต้
ครับ
นะฮะโค้ดกับเลขจะอยู่ใต้นะครับ อันนี้นะเนื้อนำเลิกเกสรหน้าทองคำตะกรุดทองคำเก้าดอกโค้ดทองเราได้คิดเรื่องราคา ไว้หรือยังว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอันนี้อยู่ในรายการลุ้นหรือว่า
อ่านี้จะเป็นรายการจองรายการจองใช่ครับ
รายการจิ้ม รายการจองอันเนี้ยจองเราได้กำหนดราคาหรือยังหรือยังไม่ได้
ผมก็จะวางราคาไว้เท่าเดิม
อืม
เท่ากับเจ้าสัวหนึ่งนะครับ ก็คือ
อืม
6,999 เหมือนเดิมนะครับ
อืม
แต่พิเศษคือเราเพิ่มโค้ดทองคำให้
โค้ดทองคำ
ใช่ครับ รุ่นแรกจะเป็นโค้ดเงิน
อืม
คือเพื่อฉีกให้มันแตกต่าง รุ่นนี้ผมเลยใส่โค้ดทองคำ
อืม โค้ดทองคำนี่หมายถึงโค้ดยังไงฮะ คุณเฮียกู้ฮะ
ก็เป็น
เป็นเม็ดโค้ดเหรอฮะ
ไม่เม็ดโค้ดอาจจะเป็นโค้ดที่ติดข้างใต้นี่เลยเป็นแผ่นเลย
เป็นแผ่นทองคำเลย
อ๋อเป็นแผ่นเป็นแผ่นทองคำ
อ่าทองคำ
ใช่ครับ
อ๋อ อยู่ข้างใต้
ครับเรามีหมายเลขมีโค้ดมีอะไรเนี่ยนะ
อ๋อ อย่างนั้นนะครับ นะ บูชาครูเกสรตะกรุดทองคำเก้าดอก โค้ดทองคำนะ พิมพ์จัมโบ้สองสิบเก้าองค์ แล้วก็พิมพ์เจ้าสัวนะสิบเก้าองค์
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้นะอันนี้ก็สร้างจำนวนนะสิบเก้าองค์เท่านั้นนะ
ใช่ครับ
อย่างละสิบเก้า
อย่างละสิบเก้าครับ
โอ้ อันนี้ไม่ต้องเปิดก็ก็เต็มแล้วมั้งเรื่องไง
ก็จริง ๆแล้ว
นะแค่พักพวกเพื่อนฝูงก็น่าจะไม่เหลือ
ถ้าชุดชุดนี้ก็จะจะไม่พอ
เออน่าจะไม่เหลือแล้วนะ
จะไม่พอ ใช่ครับ
นะใบลานตะกรุดเงินสิบดอก นะ โค้ดเงินมีจีนโอ้มีโค้ดจีนด้วย
นะ โค้ดจีนคือโค้ดเฮง
โค้ดเฮง
ใช่ครับ
นะ อันนี้มาใส่ที่ตะกรุดใบลาน
ใช่ครับ
โอ้นะฮะจัมโบ้สองร้อยองค์ แล้วก็เจ้าสัวร้อยองค์
ครับ
อ๋อนะฮะนี่จำนวนก็ไม่เยอะนะฮะอันนี้เป็นรายการจิ้มนะ
ใช่ครับ
นะฮะไผ่ตัน ตะกรุดเงินไผ่ตันเป็นยังไงฮะ
นี่แผ่นตันเป็นอย่างนี้
นี้จัดสร้างเป็นครั้งแรกนะครับ เนื้อนี้นะครับ
อ๋อ
เนื้อไผ่ตัน
เนื้อไผ่ตันเป็นพระปิดตาแต่เนื้อไผ่ตัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ
เป็นครั้งแรก
แต่จะหมดต้องบด
้ นะต้องบดก่อน
มีต้องบดต้องรอ
นี่ไผ่ตัน
นะฮะต้องสับแล้วก็มาบด
อ่าอ่า
โอ้แล้วรู้ได้ไงว่าตันไม่ตันนะฮะ
ตันเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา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 อันนั้นให้ดูอีกอัน
อ๋อ อ๋อ
เพราะผมเอามาจาก
นะไผ่ปกติเนี่ยเขาจะไม่ตันใช่ไหม
จะปะไม่ตัน
อ๋อไม่ตัน
ฮะ
อ่าฮะ
นี่จะตัน
นะ อ๋อจะมีไผ่ตัน
ฮะ
มันเป็นสูตรของโบราณใช่ไหม
โบราณนะจะเป็น
นะต้องไผ่ตันถึงจะ
คงกระพัน
โอ้คงกระพันนะโอ
อ่าแต่ก็ก็มีเมต้ตาด้วย
เมตตาด้วย
แต่เป็นไข่ตันนี่หลวงพ่อครูอ่าหลวงหลวงพ่อทองกึนนะมอบมาให้มากเลยอัน้นี้จะเป็น
โอ หลวงพ่อทองกึงนี่ท่านท่านเก็บอยู่แล้วนะอ๋อนี่ไผ่ตัน
นะ ไข่ตันตันจริงตันเหมือนตันอะ
นะไผ่ตัน โอ้ไผ่ตันนะครับ นะ นี่นะมาจากหลวงพ่อทองกึงวัดเจดีย์หอย
ว่า ครับก็ปลูกเสกปลูกเสกปลูกเสกใหญ่มาแล้ว แล้วก็เอามาบด
อ๋อเอามาบด
ฮะ
อันนี้ไผ่ตันเนี่ยสร้างจำนวนร้อยองค์
ใช่ครับ
นะจัมโบ้สอง
ใช่ครับ
แล้วก็พิมพ์เจ้าสัวร้อยองค์
ใช่ครับ
อันนี้เป็นไผ่ตันนะครับ เนื้อไม้ตะเคียนตะกรุดเงิน โคดเงินโคดจีนหมายเลข นะจัมโบ้สองน้ำเนื้อไม้ตะเคียน
ไม้ตะเคียนก็จะแบบนี้เลยครับเนี่ย
นี่นี่ นี่นี่นี่เอาเอาไม้
ตาม
อ๋อ
ตะเคียนมา
ตามตัวอย่างนี้เลยครับ
แบบนี้ ตามตัวอย่างเลย
ใช่ครับ
เอาขอขอถุงไปถุงนี่ถุงใหญ่เลยถุงใหญ่เลย
แล้วมี นะมีมวลสารแวบวับแวบวับด้วยนะ
ก็มวลสารทั้งหมดนี้ก็มาผสมด้วยแต่ก็จะหนักไปทางไม้ตะเคียน
อ่านั่นน่ะ นี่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  นี่ไม้
หนัก
เป็นหลัก
ตะเคียน
ไปทางไม้ตะเคียน
ใช่ครับผม
อืม
โอ้
นี่ไม้ตะเคียน
นี่เป็นถุงอย่างนี้เลยนี่ไม้ตะเคียน
ใช่ครับ
อ่า
ตายพายไหม
อ่า อันนี้ของที่วัดป่าวังเย็นมอบมาให้
โอ้วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ
หลวงพ่อสุริยันครับผม
หลวงพ่อสุริยัน
หลวงพ่อสุริยัน
อ่า
นะ สายลุงตะกรุดเงินแม่สายลุงยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำออกมาใช่ไหม
ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำ
แต่ว่าเป็นสายลุงก็เหมือนกับสีลุงอะนะ
เออใส่ใส่ ใส่ลงเป็นในรูปในรูป
นู่นเลยครับ
โอ้นะฮะนะเป็นลุงเลยอะนะองค์เป็นลุงเลย
ครับเป็นลงเป็นลงเป็นลง
นะ คล้ายๆกับนะ คล้าย ๆกับ
เหมือนหลวงพ่อแพร
เหมือนผู้แพร
ครับครับ
ใช่ครับ
นะวัดพิกุลทองอะนะเออจะเป็นสายลุง
ครับครับครับ
เพราะว่าเจ้าสัวหนึ่งไม่มีให้จอง
แบบนั้น
แล้วแล้วหลาย
อ๋อ
ๆ คนก็บอก เอ้าทำไมไม่มีให้จองมั่งต้องไปไล่ปิดกันในลุ้นอะไรเงี้ยในไลฟ์อะไรเงี้ยครับ ผมก็เลย
อ๋อมันมีด้วย แต่ต้องไปไล่ปิดในในลุ้น
ใช่ ใช่ใช่ในปิดในใช่ไม่มีจอง
ไม่มีจอง อันนี้เราก็เลยเปิดจองซะเลย
ก็เลยให้จองด้วยครับ
อ๋อ นะฮะเป็น
ก็คือจัดให้ตามความเรียกร้อง
โอ้ร้อยองค์จัมโบ้แล้วก็เจ้าสัวร้อยองค์นะ
ใช่ครับ
โค้ดเงินจีนแล้วหมายเลข เรืองแสงเออนี่เขาบอกว่าปัจจุบันนิยมมากนะเรืองแสงนะครับ
นิยมเอา
ตะกรุดเงินสิบดอก โค้ดเงินจีนหมายเลข พิมพ์จัมโบ้ร้อยองค์แล้วก็พิมพ์เจ้าสัวร้อย
เรืองแสงนี่ทางทางเฮียกู้จะใช้หินเรืองแสงมาบด
ใช้ใจหินเนี่ย
หินเรืองแสงไม่
ไม่ได้ใช้สี
ไม่ใช่สีนะ
ใช่ครับ เป็นหิน
อ๋อเป็นหินนะ
หินแท้ๆเลยครับมาบด
อ๋อหินแท้ๆซึ่งมันจะเรืองแสงเอง
เรืองแสงสีขอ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 
นะ แต่ถ้าเป็นสี
เรืองแสงหน่อยที่วางไว้ตรงนั้น
สีเรืองแสงเขาก็มีนะ
มีครับมีสี
นะที่เขาทำมา
มีสีเรืองแสง
สี
เขาใส่สีเรืองแสง
สีเราจะไม่ใช้
ไม่ใช้
เราไม่ใช้เคมี
ไม่ใช้เคมีแต่ของเราใช้หินเลย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
ซึ่งเป็นหินเรืองแสง
หินเรืองแสง
อ๋อแต่ตอนนี้เราดูกลางวันก็คงจะดูไว้เฉยๆนะฮะ
ใช่
นี่นี่นี่
แต่ว่า ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเรืองแสงจะเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้ ฮะ
อ๋อนะฮะนี่
อืม
นี่เป็นหินนะ
เป็นหิน
นะหินเรืองแสง
อันนี้เป็นหินหินหินแกะนะครับ หินหินเรืองแสงแต่มันจะมีหินเรืองแสงที่บดแล้วมาเป็นเป็นผงก็มี
นะ อัน อ๋อ
อย่างอย่างที่อาจารย์
อืม
อ่านนี่คือจะเป็นเป็นหินที่บดแล้วแต่มาผสมกับผง
หินบดแล้ว อ๋อ
ใช่ครับ
เรืองแสงเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็หินเรืองแสงร้อยองค์นี่หมายถึง
หินเรืองแสงคือให้ดูที่เมื่อกี้นี้
เป็นก้อนเลยเป็นก้อนหินเรืองแสงเลย
ใช่ครับเป็นหินหินแท้ๆเลย
ร้อยองค์
ร้อยองค์
โอ้โห
ครับ
มีโค้ดหมายเลข
มีโค้ดหมายเลข
อันนี้เป็นหิน
อ่า
ใช่ครับ
นะพิมพ์ไหนอะ
ก็จะเป็นพิมพ์พิมพ์
หลวงพ่อมุ้ยเลย
พิมพ์หลวงพ่อมุ้ยพิมพ์พิมพ์เอกลักษณ์เลยครับ เป็นพิมพ์เจ้าสัว ผมตั้งชื่อไว้พิมพ์เจ้าสัวครับ
อ๋อพิมพ์เจ้าสัว อ๋อ หลวงพ่อมุ้ยเนี่ยนะ
เพราะว่าก็บางทีทีมอื่นสายหลวงพ่อพัดก็สร้างแบบนี้ไปเยอะแล้วนะครับ
อืม อ๋อฮะ
ผมก็เลยให้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่นิ่มก็เลยใช้พิมพ์นี้นะครับ
อ่า พิมพ์นี้
เป็นหินเรืองแสงแท้ๆนะครับ
หิน หินเรืองแสงแท้ๆนะองค์ขนาดนี้ไหม
ใช่ครับ
เท่านี้แหละฮะ
องค์เท่านี้แล้วก็
เท่านี้เลยเหรอ
แล้วก็ในรายการลุ้นก็จะมีทุกลังลังละหนึ่งองค์ก็เป็นหินเรืองแสงแท้ๆด้วย
โอ้โห
นะครับ เนี่ยจะมีอย่างนี้ครับ
นะอันนี้เราเราเรากำหนดค่าจองไว้หรือยังว่าหินเรืองแสงเนี่ยสักเท่าไหร่ฮะ
ก็ยังยังไม่ได้วางราคาเดี๋ยวต้องรอทางช่างเขาตีราคาให้ทีครับ
โอ
ตอนนี้ส่งแบ้บไปให้ช่างแล้วครับ
แต่ว่าแค่มีแค่ร้อยองค์
ครับ มีแค่ร้อยองค์เท่านั้นครับ
โอ้นะฮะนำเลิกรักแท้เกสรมันเป็นยังไงรักแท้เกสร
พิมพ์รักแท้ก็คือเป็นพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์บิ๊กจิ๋วนี่ครับ
โอ
ที่
้
ที่ว่าที่ว่าชื่อ
อ๋อ ทำไมเราเรียกรักแท้
รักแท้ เพราะว่ามันเป็นความรักจากพ่อแม่ที่ห่วงใยลูก
อ๋อ อ๋อ
นะครับ ก็เลยเลยทางเฮียกู้เป็นคนคิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมาว่า
อ่า
เออ พ่อแม่เรารักลูกไหมถามว่าเรารักลูกไหมรักลูกอ่างั้นใช้ชื่อรักแท้ไปเลย
อ่า โอ้รักแท้ไปเลยองค์เล็กเนี่ย
ใช่ครับ
องค์
ครับ
ใช่ครับ
จิ๋วเนี่ย
ครับ
องค์รักแท้โอ
ครับผม
แล้วประกอบกับ้เราได้มวลสารรักของพระเจ้าอินสาร
อืม
มาด้วยมาใส่ในชุดนี้ด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อนะ
ก็เลยเป็นพิมพ์รักแท้นะครับ
นำเลิกพิมพ์รักแท้เกสรนะโคดเงินเก้าสิบหกองค์
96 องค์เท่าอายุหลวงปู่นิ่ม
เท่าอายุหลวงปู่นิ่ม
ครับ ใช่ครับ
นะ องค์เล็ก ๆ เนี่ย
องค์เล็กๆก็คือเป็นหน้ากากทองคำตะกรุดเงินโค้ดเงินครับ
เก้าสิบหกองค์ หน้ากากทองคำด้วย
ใช่ครับ
ตะกรุดเงินโคดเงิน องค์เล็กเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ
เนี่ยใส่ได้เลยนี่ใส่ได้
้ ใส่ได้ไหมอะ
เนี่ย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 ตะกรุดเงินเนี่ย
เหรอ อ๋อตะกรุดเงินนะ
เออ
ใส่ตะกรุดเงินไว้แล้วหน้ากากอะฮะ
หน้ากากก็เดี๋ยวเราทำแล้วก็มาตีใส่เนี่ย
อ๋อครอบลงไป
ก็ลงไป
ครอบลงไป
แต่ตรงข้างข้างใต้นี้ก็จะมีหมายเลข
โอ้
โค้ดหมายเลข
อ
โค้ดหมายเลข
แต่เป็นเงิน
ืมโอ้โห ละเอียดนะเพราะองค์เล็กนะ
ครับ ครับคนใส่นี่จะเป็นลมอ่ะ
โอ้โห <laughs> นะคนใส่เนี่ยนะเอาจะมามาต้อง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 ใช้แว่น
เออ เออคนใส่
เฮียเฮียเฮียกู้บอกว่าทำองค์ใหญ่ๆเงี้ยง่ายกว่าเยอะเลยองค์
ขยายป่ะเนี่ย นะ ใช่
เออใหญ่
เล็กๆนี่
อารมณ์เล็กนี่ต้องต้องใช้แว่นขยายใส่ไหม
ๆครับ
โอ้นะฮะ
เป็นงานที่ว่าพิถีพิถันมากครับ
เนี่ยครับอ่าสิบเนี่ยพิมพ์รักแท้ใบลาน บวกนิ้วดำตะกรุดหนึ่งดอก อันนี้สร้าง 3,999 องค์
ใช่ครับ
นะรักแท้ก็อันนี้เป็นพิมพ์รักแท้ก็องค์เล็กอะนะ
ก็องค์เล็กครับ
ครับครับ
นะองค์เล็ก
ใช้ชื่อพิมพ์รักแท้ครับ
นะ รักแท้นี่เป็นองค์เล็กหมดเลย
ใช่ครับ
รักแท้ไม้ตะเคียนนะก็ 3,999 องค์นะรักแท้เกสรนะครับก็ 3,900 รักแท้ไผ่ตัน
ใช่ครับนี่ไผ่ตัน
ก็เมื่อกี้เนี่ยนะฮะไผ่ตัน รักแท้กระเบื้องโบสถ์
กระเบื้องโบสถ์ก็นี่ของห
นะ
ของพระอาจารย์นุชามอบมาให้นะครับ
นะ โอ้กระเบื้องโบสถ์พระอาจารย์อนุชาอนุชาโตนะฮะนี่นี่นี่โอ้กระเบื้องโบสถ์แบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีชุดของขวัญตะกรุดเงินแปดดอก ชุดของขวัญนี่เป็นยังไงอ่ะ
ชุดของขวัญก็จะเป็นหนึ่งชุดจะมีสองพิมพ์นี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับ มีสองพิมพ์นี้ครับ
มีสองพิมพ์
ใช่ครับ
นะ เป็นของขวัญมีอยู่สองพิมพ์
พิมพ์ละสององค์ครับ
พิมพ์ละสององค์นะ
หนึ่งชุดมีสี่องค์ครับผม
มีอ๋อมีสี่องค์หนึ่งชุด
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับหนึ่งชุดก็มีเกสรตะกรุดเงินแปดดอกไผ่ตันตะกรุดเงินแปดดอก
ใช่ครับ
แล้วก็ไม้ตะเคียนตะกรุดเงินแปดดอก แล้วก็กระเบื้องโบสถ์ตะกรุดเงินแปดดอก
ชุดชุดแรกผมทำไว้
อืม
ตะกรุดเงินหกดอก ชุดนี้ผมเพิ่มให้อีกสองดอกเป็นแปดดอกครับใช่ครับ
แปดดอกเลย โอ้ฮะ มีชุดกรรมการหน้ากากสามเคเป็นยังไงฮะ
ใช่ชุดกรรมการก็จะเป็นแบบนี้
อ่าฮะ
หนึ่งหนึ่งชุดมีสองพิมพ์
อ่าฮะ ครับ
พิมพ์ละสององค์ก็สี่องค์เหมือนเดิมครับ
อื
ใช่ครับ
ม ครับ นะ แจกในพิธีมีด้วย
แจกในพิธีมีครับ
โอ้โห
ต้องมี
นะ แจกในพิธีถวายวัดนะ
ใช่ครับ ถวายวัดด้วยครับ
ก็มีหน้ากากทองคำแท้ด้วยเหรอ
มีมีแจกมีแจก
ใช่ครับให้รายการแจกก็ให้ลุ้นหน้ากากทองคำแท้ด้วยครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้มีสักกี่องค์อะหน้ากากทองคำแท้เนี่ย
ก็วางไว้ก็สิบเก้าองค์
สิบเก้าองค์
ครับผม
นะ มีผงธูปตะกรุดทองทิพย์สี่ดอก หลังนะลุ้นหลังเงาเป็นยังไงหลังเงา คือหลังแบบ ใช่ไหม
ครับมันไม่ใช่หลังแบบ หลังเงาก็คือหลังเงา
หลังเงา
หลังเงาเป็นยังไง
หลังเงาไม่มี
มีมีตัวอย่างไหม
อ๋ออ๋อมีหลังเงาเป็นแบบ
ใช่
ลางๆ
อ่าอ่า
เป็นเหมือนเป็นเหมือนพระนั่งอยู่ข้างหลังนี่นะครับเป็นนั่งเป็นเหมือนว่าพระนั่งหันหลังให้เรา
ใช่ไหม อ๋อ
เหมือนว่าเราเราเห็นข้างหน้าอย่างนี้แล้วมองเห็นพระนั่งอยู่ข้างหลังนี้
อ๋อ อ๋ออันนั้นหลังเงา
หลังเงา
ใช่ก็หลังเงาเนี่ย
โอ้
รุ่นรุ่นแรกเฮียกู้ได้ทำไปแล้วก็
มีนะเอาไม่มีแล้วนะ
ก็คนหาแล้วก็มีค่านิยมสูงด้วยครับ
โอ้ ค่านิยมสูงด้วย
ใช่ครับ
หลังเงา
ใช่ครับ
นะ ขาวมวลสารตะกรุดทองทิพย์แล้วก็พิมพ์จัมโบ้นะ
ใช่
พิมพ์เจ้าสัว นะ แจกศูนย์จอง นะ แจกศูนย์จองก็มีไผ่ตันตะกรุดทองทิพย์นะ แล้วก็มีไม้ตะเคียนแถมยกลัง
ครับ
เออ ตรงนี้นะ แถมยกลัง
แถมยกลัง
ลังหนึ่งเอ่อตอนนี้เราลังหนึ่งร้อยองค์ใช่ไหม
ใช่ครับร้อยองค์
แล้วเราทำทั้งหมดร้อย
ยี่สิบเก้าลัง
ร้อยยี่สิบเก้าลัง
ใช่ครับ
อันนี้แถมยกลังนะ แถมยกลังเป็นพิมพ์จัมโบ้เกสรตะกรุดเงินยี่สิบเก้าดอก
ใช่ครับ นี่เลย เป็นพิมพ์ใหญ่นี่เลยครับ พิมพ์เจ้าสัวใหญ่เลยครับ
พิมพ์ใหญ่นี้ โอ
ก็เคาะหน้ากากเงินแล้วก็ตะกรุดเงินล้อมรอบเลยครับ
้
แล้วก็โค้ดเงินด้วยนะครับ
อืม นะอันนี้เราใส่ในกล่องยังไงอ่ะ เพราะว่ามันแถมแถมนอกใช่ไหม
แถแถมนอกลังแต่ผมจะทำกล่องให้มันใหญ่กว่าเดิมนิดนึงคือสามารถใส่อันนี้ไปในลังได้เลย
อ๋อใส่ไปในลังได้เลยเพราะลังหนึ่งปกติเนี่ย
ใช่ครับ แล้วแล้วก็จะมีจะมีสติกเกอร์ติดว่าแถมยกลังให้
อ๋อใส่ลงไปในลังเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหฮะ นะ แถมยกลังนี่มีอะไรบ้างฮะ
แถมยกลังก็จะมี เป็นเนื้อใบลานนะครับหน้ากากหน้ากากเงินตะกรุดเงินยี่สิบเก้าดอก
ครับ ครับ
หนึ่งองค์นะครับเพราะเป็นรายการพิเศษนะครับ
อ่า หนึ่งองค์ อ่าอันนั้นแถมในลังมีมีหนึ่งองค์
ใช่แถมในลัง มีหนึ่งองค์ครับ
อ่าฮะมีแถมยกลัง นะ พิมพ์นะบิ๊กโบพิมพ์เจ้าสัวใหญ่นะ อันนี้แถมยกลังอ่ะนะฮะ
ครับ
นะก็จะมีมีนำเลิกนะมีใบลาน มีเกสรหน้ากาก 3K หน้ากาก 3K นี่เป็น
เป็นเงินทองนาคอะไรนะที่เขาชุบที่ชุบมา
เงินทองนาค อ๋อเงินทองนาคนะครับ แล้วก็มีนะมีไม้นะไม้ตะเคียน
ไม้ตะเคียนครับ
นะมีแจกประชาสัมพันธ์ด้วยเหรอ
มีครับ
ผู้ช่วยอ้าวประชาสัมพันธ์ไม่ได้ดิมันเป็นผู้ช่วยนะเนี่ยนะประชาสัมพันธ์ <laughs> นะในรายการเขาบอกผู้ช่วยอ่ะนะประชาสัมพันธ์มันจะได้เหรอ
แล้ว แล้ว
วัน
ช่วยประชาสัมพันธ์ครับ
แล้วก็ต้องเป็น
อ๋อช่วยประชาสัมพันธ์อ๋อเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์นั้นจะ
ช่วย ช่วยประชาสัมพันธ์ ใช่ช่วยประชาสัมพันธ์
คือ
ประชาสัมพันธ์ก็ได้
คือจะปลุกเสกมวลสารใช่ไหมอ่ะ
คือ จะปลุกเสกมวลสารวันที่หกนะครับที่
อืม ครับ ครับ
ที่จะ
วัดพุทธมงคล ถ้าวันนั้นใครไปร่วมงาน
อืม
ผมจะให้สิทธิ์ท่านละหนึ่งชุด
โอ
หนึ่งชุดจะมีพระทั้งสี่พิมพ์นี้เลยครับ
้ โอ
จะไม่มีให้เปิดจองด้วย
้
ชุดนี้จะมีชุดเฉพาะแจกผู้ประชาสัมพันธ์วันเสกมวลสาร
อ๋อ โอ
ชุดนี้ผมเส้กมวลสารด้วยนะครับ จะวันที่หกจริงๆแล้วจะเอาอาจารย์นุชาไปด้วย
อ่า วะ
แต่อนุชา
อืม
ติดงานใช่ครับ
ติดงาน
ก็เลยไม่ได้ไป
นะเสกมวลสารเอ่อมีเกจิองค์ไหนบ้างครับวันที่หกฮะ
ก็จะมีหลวงปู่นิ่มนะครับ
เวลายังไง ครับ
หลวงพ่อบุญค้ำ
ครับ
อ่าวัดชัยเพลีนะครับเกจิชื่อดังของจังหวัดสุพรรณแล้วก็จะมีหลวงพ่อเปียกวัดภูเมืองครับอุทัยธานี
อ่าฮะ ครับ ครับ
แล้วก็หลวงพ่อวิโรจน์นะครับ
ครับ อืม
วัดทุ่งพึ่งใหม่อุทัยธานีครับ ก็เสกสี่ทิศนะครับสี่มุม
โอ้
แล้วก็จะมีพระอันดับเสกอิติปิโสร้อยแปดอีกสิบเก้ารูปล้อมพิธีครับ
สี่ทิศ โอ้ อันนั้นคือวันที่พีมวลสารเสกมวลสาร
ใช่ครับ
เสกมวลสาร
ใช่ครับเสกมวลสาร
นะมวลสารเอาไปหมดเลยมะ
เอามาหมดเลยต้องหมดเลย
เอาไปทั้งหมดนี่ครับ
เอาไปทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นะเข้าพิธีทั้งหมดเลย
เอาพิธี
เข้าพิธีทั้งหมด
นะ แล้วกำหนดการยังไงฮะ เราจะเปิดจองสักกี่เดือนรุ่นนี้
ก็ผมรองานให้เสร็จคาดว่าจะเปิดจองประมาณเดือนตุลาคม
อืม
แต่วันที่จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง แต่พิธีพุทธาภิเษกวางไว้เป็นวันที่ 5 พฤศจิกายนขึ้น 12 ค่ำเดือน
อืม
12 ครับ
อืม วันที่ห้านะครับ ก็จะนะเสกนะเกจิเราวางไว้ประมาณกี่รูปฮะ
จัด เกจิก็ 20 รูปขึ้นไปแน่นอนครับ
ยี่สิบรูปขึ้นไปแน่นอน
ก็จะเอาเกจิที่มีชื่อเสียงที่พอเปิดมาปุ๊บ
ครับ
อ๋อ อ๋อ หลวงพ่อนั้น อ๋อ หลวงพ่อนี้ อะไรเงี้ยครับอาจารย์นั้น
อ๋อ
อาจารย์นี้ ก็คือวางไว้
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ก็ไปเอาใบฎีกาจากหลวงปู่มาแล้ว เดี๋ยวก็จะเดินสายกราบอาราธนานิมนต์แต่ละเกจิอาจารย์ครับ
ครับนะเจ้าสัวสุพรรณสอง
ใช่ครับ
นะเหมือนภาคสอง
ครับ เหมือนทองสอง
นะ เหมือน เหมือนภาคสองของเจ้าสัวสุพรรณหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
เนี่ยกดดันไหมเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะเหมือนคนทำภาพยนตร์อะนะถ้าภาคแรกประสบความสำเร็จในภาคสองจะต้องมีความกดดัน
ครับ
คุณป๊อปอ่างทองกดดันไหม
ถามว่ากดดันไหมไม่กดดันนะครับ เพราะว่าเราทุ่มเทและตั้งใจมากกว่าเดิมนะครับ
อืม อืมฮึ
ชุดนี้นะครับคือได้ได้มีการเตรียมงานได้มีการปรึกษาทางเฮียกู้นะครับเราก็ได้รับความเมตตาจากพี่เจี๊ยบนะครับมอบมวลสารของหลวงพ่อคูณมาให้
ครับ อืมฮึ ครับ ครับ
ชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่ว่าผมว่าสุดจริง ๆ ครับเรื่องมวลสารนะครับ ก็เลยไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับ
อ่า ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่
ใช่ใช่เขาไม่กดดันแต่ผมนี่กดดัน
อ๋อ
เขาไม่กดดันเขาสบายครับ
เขาไม่กดดันแต่ว่าทางเฮียกู้กดดันเพราะว่าเราต้องทำ
กดดันนี่ ต้องทำให้ดีจริง ๆ ให้สวยจริง
ทำให้ดี
ๆ ให้เรียกว่าให้สุดยอดจริง ๆ เลย
อ๋อเวลาที่คุณป๊อปกำหนดเนี่ย เราทันไหมฮะ
ทัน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 
ทันนะ
ทันทัน
นะวางไว้ทัน
วางเหลือเฟือเหลือเฟือทัน
เออเพราะว่าเฮียกู้นี่งาน
นะ
ไม่ใช่ของเฮียป๊อปคนเดียว
คือ ชุดนี้ก็บอกพี่ป๊อปไว้ว่า
มี ครับ
ชุดนี้ผมทำให้หลวงปู่อีกชุดหนึ่งนะ
ครับ
แล้วผมขอหยุด เพราะว่างานของผมมาสองสามปีมันเต็มหมดแล้ว
อืมฮึ อ๋อฮะ
ผมคงทำไม่ได้แล้วคงไม่ไม่ว่างพี่ป๊อปก็บอกอ่ะได้ได้ได้ชุดนี้ผมจะทำให้เต็มที่เลย
อ๋อฮะ อ่า ทำให้เต็มที่เลย
ครับ
นะ ก็ออกมาก็ต้องต้องร้อง โอ้โห
ก็เลยก็เรียกก็ก็
อ๋อกันฮือฮากัน
ก็ไม่รู้ว่าอีกเท่าไหร่ถึงจะได้กลับไปสร้างอีกนะครับ
นะ
ก็อย่างทางเฮียบอกอะอีกสองสามปีเนี้ยไม่ไม่มีคิวให้ผม
อ๋อ ครับ ครับ
ถ้าจะไปทำหลวงปู่นิ่มนะ
อ่าฮะฮะ
อ่าครับ
อ๋อคาดว่าจะมีภาคสามไหม
ก็เฮียกู้ยังไม่ให้คิวเลย ผมก็เลยยังไม่รู้ยังให้คำตอบไม่ได้
ไม่ให้คำตอบไม่ได้
ผมผมต้องดู
นะ
สายศรัทธากระแสความนิยมนะครับ
ครับ
คือเราพยายามให้อย่างบางรายการรุ่นสองเนี่ย
ครับ
กับรุ่นหนึ่งเนี่ยผมพยายามฉีกฉีกไม่ให้พระซ้ำ
อืม อืม
คือรุ่นสอง
ครับ
ออกมาคนก็ยังเล่นหารุ่นหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้คือคือจุดจุดมุ่งหมายของผม
คือ
คือไม่ไม่ดึงให้รุ่นหนึ่งตกลงมา
อืม อ่าฮะ
อย่างหลาย ๆ รายการเนี่ย ได้รับความนิยมจากรุ่นหนึ่งแต่ผมไม่ใส่
ครับ อืม
ผมให้เป็นอมตะตรงนั้น ให้คนไปตามหาตรงนั้น
อืม อืม
ใช่ครับ พอรุ่นสองถามว่าด้อยไหมไม่ด้อยครับ
ครับ
ก็ดี
นะ มีนะผู้สร้างเองเนี่ยนะครับเขามีมีการนะมีการดูแลวัตถุมงคลตัวเองเมื่อไม่ให้กระแสร่วง
ใช่ครับ
คุณป๊อปมีวิธีการดูแลไหม
วิธีการดูแลก็คืออย่างที่ผมบอกอะผมจะไม่ทำงานให้มันซ้ำและไม่ทำงานให้มันล้น
อืม อืม
ใช่ครับ แล้วก็ระยะการออกของเนี้ย ผมก็ทิ้งช่วงให้
ครับ
ใช่ไหมครับทิ้งช่วงให้มีเวลาให้คนได้เล่นหา
อ่าฮะ
แล้วก็อนาคตต่อไปพอพระผงน้ำมันเนี่ยมีอายุเก่าสวยงามแล้วผมจะผลักดันเข้างานประกวดเวทีใหญ่
ครับ อ๋อพระผงน้ำมันนะฮะต้องมาคุยกับฮิวกู้นิดหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่าเขาบอกว่ามีพระผงน้ำมันเนี่ยมีออกไปแล้วนะ ถ้ายังไม่เซ็ตตัว มันมีโอกาสเปาะมีโอกาสแตกหักจริงไหมฮะ
แต่หักไม่แตกหักแต่จะยุบ
จะยุบ
ครับเพราะไปไปไปถูกก็จะนิ่มไง
อ๋อ
ก็ยังไม่แห้งดี
แต่ส่วนใหญ่ที่อ่าคือจะถูกจับแล้วก็น้ำมันน่ะ
ครับ
เป็นเนื้อน้ำมันน่ะจะเซฟตัวยาก
อือฮึ
แต่ถ้าเผื่อว่าได้เวลาจะแข็งตัวแล้วก็จะแข็งแข็งแรง
แข็งถึงขนาดว่าแช่ในน้ำนานๆ
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลย
ครับต้องขอให้แค่ถึงได้เวลา
อ๋อฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยของเกจินะ รุ่นเก่าๆ มีองค์ไหนบ้างที่เป็นเนื้อเนื้อน้ำมันนะฮะ
โอ้เยอะมากฮะ
เยอะมากใช่ไหมฮะ
ครับเยอะมากหลวงพ่อเอียก็มีหลวงพ่อมุ้ยก็มีหลวงปู่โต๊ะก็มี
อ๋อฮะ
แล้วก็
อ่า
หลวงพ่อกลวย
อ่า หลวงพ่อกลวยก็มีอุ้ยเกจิดัง
ใช่ครับเยอะเยอะ
ๆเยอะฮะ
อ๋อเพราะเนื้อผงน้ำมันพอเวลาแห้งแล้วมันจะสวยใช่ไหมฮะ
สวยครับ
นะมวลสารอะไรก็จะลอยขึ้นมา
ครับ จะลอยจะลอยโดยธรรมชาติเฉยๆ
โดยธรรมชาติเลย
ยุคนี้ที่เขา
อืม
ไม่ทำผงน้ำมันกันหนึ่ง
ครับ อืม
เป็นพระที่แห้งช้าคือออกมาสู่ตลาดออกให้คนเล่นหามันจะใช้เวลานาน
อืม ครับ ครับ
สองคือหาคนที่รู้จริงทำจริงยาก
ครับ อืม
นะครับ
ครับ นะฮะ
ใช่
เอาละฮะ ท้ายนี้นะ คุณป๊อปอ่างทองนะ อยากจะฝากอะไรถึงนักสะสมแฟนรายการนะฮะกับพิมพ์เจ้าสัวสอง
ครับก็ผมก็ตั้งใจทำเต็มที่นะครับ
ครับ ครับ
รุ่นแรกผมทำว่าดีแล้วแต่ก็ยังมีจุดบกพร่องนะครับ
ครับ อืม
ผมก็ได้มาปรับปรุงแก้ไขรุ่นนี้ก็ดีกว่าเดิมแน่นอนครับสะสมแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ
รับประกันครับผม
ครับ นะฮะ
เรียนเชิญหน่อย
ครับ นะฮะ
ในวันวัน
ก็ขอเรียนเชิญนะครับวันที่ 6 นะครับท่านใดที่ไปงานเสกมวลสารนะครับ
ครับ อืม
ก็จะมีชุดพิเศษให้นะครับ 1 ชุดมี 4 พิมพ์นะครับ
ครับ
เฉพาะผู้ไปงานวันที่ 6 นะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่มีให้นะครับผม
อ๋อ มียอด
ไม่ไม่เปิดให้สั่งจองด้วย
มียอดให้ในวันนั้น
มียอดให้สำหรับท่านละ 1 ชุดที่ไป
ท่านท่านละหนึ่งชุดที่ไปในวันที่หก
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ณเวลาเท่าไหร่ฮะ
เวลาบ่ายสามโมงนะครับ
บ่ายสามโมงที่วัดพุทธมงคล
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะ อยู่ที่สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีที่เดิมครับ
นะ นะหลวงปู่นิ่มนะครับเอาละฮะ
ครับผม
วันนี้เราได้ข้อมูลนะหนึ่งชั่วโมงเต็มกับรายการพระดีเกจิดัง กับผมอนุชาทรงศิรินะครับ วันนี้เราอยู่กับนะคุณเจี๊ยบนิ้งหน่องนะสิทธิ์นะศรัทธาหลวงพ่อคูณนะครับนะแล้วก็นะคุณป๊อปนะอ่างทอง แล้วก็เฮียกู้ลายไทยนะครับนะวันนี้นะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดี
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
ครับ
ับ
บ